สวัสดีทักทายแฟนๆ Manchester City ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารทีมรักกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ยูฟ่าสเต็ป แปดแปดแปด เปิดยูสใหม่โบนัสฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝาก ห้าร้อย ให้อีก ห้าร้อย บอลสเต็ปรับเพิ่ม ห้าสิบ เท่า สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันไปแล้วว่าต้องเลื่อนการแข่งขันออกไป รวมถึงเกมในวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายนนี้ด้วย เนื่องจากที่สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สอง เสด็จสวรรคตอย่างสงบด้วยพระชนมายุ เก้าสิบหก พรรษา เมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่รัฐบาลอังกฤษนะคะ ก็แจ้งว่ากีฬาทุกประเภทสามารถแข่งขันได้ตามปกติในช่วงไว้อาลัยค่ะ โดยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละองค์กรว่าจะแข่งขันหรือเลื่อนออกไป แต่ทางพรีเมียร์ลีกนะคะ ก็ได้ประกาศยืนยันออกมาแล้วว่าจะเลื่อนการแข่งขันออกไป ส่วน Manchester City ของเรานะคะ ก็จะต้องเลื่อนเกมที่จะเจอกับ Tottenham Hotspur ออกไปก่อนเช่นกันค่ะ แต่ว่าเราก็ยังมีเกมกลางสัปดาห์ เป็นเกมที่สำคัญอีกเกมหนึ่งนะคะ ในวันพุธนี้ในรายการ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง Manchester City ของเราเปิดบ้านรับการมาเยือนของเสือเหลือง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ค่ะ ทีมเก่าของทั้งฮาแลนด์และอาคันจี โดยคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองตามเวลาบ้านเรานะคะ ที่สนามเอทิฮัดสเตเดียม ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมรักของเราด้วยนะคะ ตอนนี้ถ้าดูในกลุ่ม G แมนซิตี้ของเราก็มีแต้มเท่ากับดอร์ทมุนด์นะคะ ที่สามแต้ม เพราะว่าในนัดแรกทั้งสองทีมนั้นก็ต่างชนะเก็บสามแต้มด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าแมนซิตี้ของเรานะคะ ยิงประตูได้มากกว่าที่สี่ประตูนะคะ ในขณะที่ดอร์ทมุนด์นะคะ ยิงไปได้สามประตู ทำให้ในกลุ่ม G ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเป็นจ่าฝูงของกลุ่มอยู่นะคะ ดังนั้นเกมนี้ก็นับว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่สำคัญหากว่าซิตี้ของเราชนะนะคะ ก็จะยังคงรักษาจ่าฝูงของกลุ่ม G ต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เวลาตีสองค่ะ เราไปกันต่อกับข่าวสารทีมรักกันเลยนะคะ เออร์ลิง ฮาแลนด์ หัวหอกฟอร์มร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้เปิดเผยว่าเจ้านายอย่างเป๊ป กูเดโอลาเป็นพวกคลั่งฟุตบอลแบบสุดๆเลยนะคะ พร้อมให้ความเห็นว่าระบบการเล่นของเป๊ปนั้นเป็นอะไรที่ซับซ้อน ฮาแลนด์ได้กล่าวผ่านสื่ออย่างเทเลมุนโด ดิพอสเทสว่า ผมว่าเขาเป็นพวกบ้าฟุตบอลคล้ายๆกับผมนะ เราทั้งสองต่างก็รักเกมฟุตบอลและก็ใช่ เขาคืออดีตนักเตะที่ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดการทีม และใช่เลย เขาคลั่งฟุตบอล ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบ เพราะเขาคิดถึงทุกเรื่องที่เกี่ยวกับฟุตบอล และคิดว่าจะปรับปรุงอย่างไร ซึ่งผมชอบมุมนั้นของเขานะ ทุกอย่างดำเนินมาอย่างราบรื่น คุณเห็นได้จากจำนวนประตูและวิธีการเล่นของพวกเรา มันเป็นระบบที่ซับซ้อนมากๆ ผมเข้ามาสู่ทีม และพยายามจะทำความเข้าใจกับมันให้เร็วที่สุด เพราะเราไม่ได้มีเวลาเหลือเฟือ ผมจะเสียเวลาทำอย่างอื่นไม่ได้ ผมจึงพยายามกับทีมให้ได้โดยเร็วที่สุด มันเป็นระบบที่ดีและซับซ้อน มันยอดเยี่ยมมากๆ ข่าวต่อไปนะคะ ไปกันที่คุณพ่อของฮาแลนด์กันบ้างนะคะ ก็คืออัฟอิงเก้ฮาแลนด์ค่ะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่ลูกชายของตนเองนั้นตัดสินใจที่จะปฏิเสธเรอัลมาดริดนะคะ แล้วเลือกที่จะมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรา ก็เนื่องจากว่าทีมเรือใบของเรานั้นเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว โดยคุณพ่อนะคะก็ได้กล่าวว่าเราได้กำหนดกฎเกณฑ์ ซึ่งข้อแรกก็คือการที่เราต้องการหมายเลขเก้ากับแมนซิตี้ แล้วเราให้แมนซิตี้ สิบ เต็ม สิบ ในระดับนี้มันเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสุดๆ ส่วนเรอัลมาดริดนั้นเราให้เขา ห้า หรือ หก จากเต็ม สิบ เพราะว่าพวกเขามีแนวทางการเล่นของคาริมเบนเซม่าในปัจจุบัน และเราก็สงสัยว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้ด้วยหรือไม่ ซิตี้จึงเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับเราค่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นนะคะ ซึ่งคุณพ่อก็ได้ออกมาเปิดเผยเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าทำไมถึงเลือกมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ ไปต่อกันกับข่าวนี้กันบ้างนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมหากาพย์ที่ยาวนานพอสมควรเลยนะคะสำหรับสโมสรบาร์เซโลนากับแบร์นาโดซิลวากองกลาง สิบแปด ปอดของเราค่ะ ซึ่งบาร์ซ่าก็ยังไม่สามารถ move on ละจากความพยายามนะคะ ที่จะคว้านักเตะรายนี้ไปร่วมทีม โดยตอนนี้ก็ถือได้ว่าแบร์นาโดซิลวาก็เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของการเสริมนักเตะในช่วงตลาดหน้าหนาว หรือราวๆช่วงเดือนมกราคมที่จะมาถึงนี้ให้ได้นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาแบร์นาโดนะคะ ที่แม้จะแสดงความต้องการอยากมาร่วมงานมากแค่ไหน แต่ก็เพราะว่าค่าตัวที่ซิตี้ตั้งไว้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรนั้นก็ยากเกินที่ทางบาร์ซ่าจะสามารถตอบสนองเพื่อไม่ให้ผิดกฎ Financial Fair Play ดังนั้นก็ต้องบอกผ่านไปก่อนนะคะ ส่วนอีกปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในตอนนี้เนี่ยช่องว่างระหว่างเรื่องของค่าเหนื่อยและสถานการณ์ทางการเงินของบาร์เซโลนานั้นก็ถือว่าดีขึ้นมากนะคะ หลังจากที่มีรายงานก่อนหน้านี้ว่าเพดานค่าแรงของบาร์เซโลนาปรับตัวอยู่ในโซนสีเขียวแล้ว และทางลาลิก้านะคะ ก็เพิ่มมาอยู่ในระดับที่ ห้าร้อยหกสิบ ล้านยูโรค่ะบวกกับผู้เล่นที่ตั้งใจจะปล่อยออก คงจะสะสมเงินได้เป็นก้อนที่ใหญ่พอที่จะฉกแบร์นาโด ซึ่งค่าตัวนะคะน่าจะถูกลงตามจำนวนปีในสัญญาที่จะเหลือเพียงแค่ สอง ปีนะคะ นักเตะคนสำคัญแบบนี้ก็ไม่อยากปล่อยออกไปนะคะ และเป๊ปเองก็ยังยืนยันนะคะว่าเบร์นาโดนั้นเป็นนักเตะคนสำคัญและอยู่ในแผนการเล่นของทีม ก็ต้องมาดูกันต่อไปค่ะว่าสุดท้ายแล้วเบร์นาโดนั้นจะอยู่กับทีมไปอีกนานแค่ไหนนะคะ ไปกันที่ข่าวสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าโหมโรงก่อนเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะโคจรมาพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันพุธนี้ ไว้อย่างดูเดือดพอสมควรค่ะ โดยเซบาสเตียนเคลผอ.กีฬาของดอร์ทมุนด์นะคะ ก็ได้ออกมาอัดกองหน้าอย่างเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ว่าตอนที่อยู่ด้วยกันเขาก็คือตัวภาระขายออกไปเรือใบสีฟ้าก็นับว่าถูกเวลา ฮาแลนด์ถึงแม้ว่าจะสร้างผลงานสุดยอด แปดสิบหก ประตูจากการลงเล่น แปดสิบเก้า นัดให้กับเสือเหลือง ทว่ามีเรื่องนินทาว่าเดือนท้ายๆทำตัวไม่น่ารัก บีบต้นสังกัดให้ขายออกจนกระทั่งได้ลงเอยกับซิตี้ที่ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์นะคะ เซบาสเตียนได้กล่าวว่าเรายังคงซาบซึ้งต่อสิ่งที่ฮาแลนด์นั้นทำไว้ให้กับทีมอย่างที่สุด และความสำเร็จใต้เสื้อแข่งทีมนี้แม้ท้ายที่สุดแล้วเจ้าหมอนั่นจะกลายเป็นตัวภาระทั้งในห้องแต่งตัวหรือสำหรับสโมสร ในภาพรวมสภาพแวดล้อมของทีมมีปัญหาเพราะเขาช่วงเวลาในการขายออกก็จึงเหมาะสมทั้งสำหรับเราและแมนซิตี้ สิ่งที่ตอกย้ำได้ดีว่าเลือกถูกทางก็คือ สิบ ประตูที่ทำได้ในฤดูกาลนี้ มาจากผู้เล่นที่ไม่ซ้ำหน้า สิบ คนก้าวขึ้นมาพิสูจน์ตัวเอง เหมือนยกภูเขาออกจากอกได้เร็วขึ้น เมื่อหมอนั่นได้ออกไปสักที เพราะปัญหาที่คงอยู่จำกัดการเตรียมทีมของเรา การปราศจากหมอนั่นแล้ว เราสามารถวางใจนักเตะคนอื่นๆได้ อย่างที่เรียนไปแล้วนะว่า สิบ ประตูแรกของฤดูกาลมาจาก สิบ ผู้เล่น แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วสำหรับทีมของเรา สำหรับแมตช์ต่อไปนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดค่ะ ดอร์ทมุนด์ก็จะบุกมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะคะ ในคืนวันพุธนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ และพบกันกับข่าวสารเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ